ดินไปแล้วแต่พวกผมอ่ะบังเดี่ยวจัดแล้วให้ไปอยู่ตรงตรงวิ่งทางออกทางนู้นเขาต้องวิ่งไปหน้าประตู
นี่นะไปอย่างนี้นะ อ๋อ
แล้วก็ปิดตรงหอสองเขาต้องวิ่ง
อ่า
ต้องผ่านหอสองถ้าวิ่งเลี้ยงหน้า
อ่า โอ้โห
แล้วก็ไปดักกันการเกษตร
เออคือ mark จุดไว้เลย
คือ mark จุดหมดเลยคือต้อง
ถ้า
ตีให้อยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
พอเปิดไปปุ้มแล้วพวกนี้กระจายไปตรงไหนเนี่ยตามจุดพวกนี้คอยเก็บ
ใช่ใช่ ใช่
คอยเก็บ spare ถูกไหม
คอยเก็บ spare
โอ้โห นี่ฮะยิ่งกว่าสามก๊กอีกนะครับ
แต่ ตอนนั้นต้องช่วงหัวหัวเลยจะเดินเข้าข้างหน้า
อืม
มีบังเดียวต่ออิดชาติ
อืม
แล้วก็ไอ้ไฝ
ครับ
แต่ผมอะไฝบอกว่าก๊อฟแกไปอยู่ตรงสนาม
อืม
ให้ปิดทางโน้นผมก็ไปกับพวกโก๊ะพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะกระจายกำลังไปตามจุด
ก็ถือไป
อ่าถือไปอย่างนี้นะฮะ
ถือถือปุ๊บเหมือนเดินไปอาบน้ำพวกนั้นก็คือนอนดูหนังวันเสาร์
อ่า อ่าเพราะวันหยุดอยู่แล้วนะปล่อยฟรีสไตล์อยู่แล้ว
ใช่วันหยุดฟรีตายก็นอนดูหนังไม่ได้เอะใจมอง
ดูหนังทีวีก็คืออยู่ใต้ตึกเรือนนอนนะนึกภาพตามนะอ่ะ
ใช่ใช่ พอวันเดียวถึงปุ๊บหน้าโทรทัศน์
อ่าฮะถึงแล้วปุ๊บ